ก็มีความยินดีอย่างมากเลยเนาะที่นำทั้งสามคนนะคะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทาง
ครับ
Uniqlo นะคะ
ครับ
ซึ่งแต่ละคนที่มากันวันนี้เนี่ยก็อยากจะพูดคุย อยากรู้จักกับทุกคนมากยิ่งขึ้น
อ่า
เรามาถามดีกว่ากับความรู้สึกของการได้เป็นพรีเซนเตอร์ได้ร่วมงานกับทาง Uniqlo เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่น้องเจลก่อนดีกว่าค่ะ
นะครับ
ค่ะก็ต้องรู้สึกดีใจอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Uniqlo เนี่ยเราก็รู้กันอยู่ว่า Uniqlo นี่คือเป็นแบรนด์ดังของญี่ปุ่นเลยก็ได้ทำงานในระดับอินเตอร์ก็ต้องรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ครับผม นะครับ
มากันที่ออกัสบ้างรู้สึกยังไงคะกับการได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ได้ร่วมงานกับทาง Uniqlo
ครับก็รู้สึกโอ้ตายละเสียงดังมาก ก็ ครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ Uniqlo ครับแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรกด้วยครับ
ค่ะ
จะทำให้ดีที่สุดครับ
จะทำให้ดีที่สุดแน่นอนนะออกัสสัญญาไว้แล้วนะ
นะครับ
ถัดมาเลยค่ะกัปตัน
โอ้ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีแฟนคลับทุกคนแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยนะครับ
อ๋อ คนนี้เรียกว่าเขาไม่ธรรมดา
ก็
ครับ
วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากวันนี้คนเยอะมากนะครับผมแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานกับทาง
ครับ
Uniqlo นะครับก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้พรีเซนเตอร์เต็มตัวแบบนี้นะครับ
นะครับแล้วกัปตันที่บอกเนี่ยเคยเจอกันครั้งหนึ่งแล้วน่ารักมากเลยนะครับ friendly สุดๆจริงไหมครับ
ค่ะ
เห็นไหมเราไม่ได้คิดไปคนเดียวนะครับ
คือตอนนี้อะไรก็ดีไปหมดแล้วล่ะ เห็นแค่นี้นะคะ มาถามกันต่อดีกว่าเรื่องสไตล์ของการแต่งตัวกันบ้างว่าของแต่ละคนเนี่ยมีสไตล์การแต่งตัวยังไงกันบ้าง
ครับ
มาเริ่มที่ออกัสกันบ้าง
ครับจริงๆแล้วก็ ชอบสไตล์นี้ครับแล้วปกติก็เวลาออกไปไหนก็จะแต่งตัวแบบนี้ครับคือเสื้อข้างในนะครับก็เป็นเสื้อแขนยาวครับ
ค่ะ
ก็จะชอบแล้วก็มีเสื้อทับเพราะว่าจริงเราเป็นคนผอมครับเราก็จะเหมือนใส่หลายชั้นหน่อยอะไรเงี้ยครับประมาณนี้
ค่ะ จะได้รู้สึกว่าดูมีรูปร่างขึ้นมานิดนึง
มั่นใจมากขึ้นอะไรอย่างนี้
เราไม่ร้อนเหรอคะ ถ้าร้อนเดี๋ยวถอดให้ได้นะ
โอ้เพื่อความหล่อ
อย่านะ
เพื่อความหล่อทำได้
เป็นห่วงไง
คุณนับมือด้วยกี่มือ
ก็เห็นน้องบอกเขาชอบใส่แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเผื่ออากาศร้อน
ครับ
อ่ะไปต่อกันที่น้องเจลกันบ้างดีกว่า ค่ะ ก็สไตล์การแต่งตัวของเกลก็คือเป็นโทนลุยๆอยู่แล้ว ก็จะแต่งสบายๆแหละค่ะ
ครับ
เป็นเสื้อเชิ้ตบ้างเป็นเดรสบ้าง แล้วก็สีสดใส ใช่ ชอบใส่กับรองเท้าผ้าใบอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักสมวัยมาก
คือขอบอกตรงว่าใส่เสื้อค่ะน้องเกลแต่ตัวของดิฉันนี่คือใหญ่กว่าน้องเกลอีกค่ะ เพราะถ้าตอนหลังใจนิดนึง
ไซส์เดียวกันแต่ใส่ออกมาแล้วไม่เหมือนกัน
ใส่เสื้อ ตัวใหญ่ค่ะ ถัดมาที่น้องกัปตันกันบ้างดีกว่า
ก็ปกติผมจะเป็นคนเรียบง่ายครับใส่เสื้อยืดสบายๆใส่ลายสก๊อตลายผ้าเรียบต่างๆครับแล้วก็ยิ่งช่วงนี้ใกล้หน้าฝนใกล้จะหน้าหนาวแล้วครับผมเราต้องหาเสื้อผ้าอบอุ่นไว้ใส่ติดตัวครับก็
ครับ
Uniqlo นะครับใครใส่ก็ดูดีครับผม
นี่ดูดีไหมคะดูดีไหมคะ
โอ้แหม นะครับผมเรียกได้ว่านะครับวันนี้แฟนคลับเนี่ยมาให้กำลังใจเยอะเลยนะครับอยากให้คนใดคนหนึ่งพูดถึงแล้ ก็เรียกได้ว่าพูดถึงแฟนคลับสักนิดนึงแล้วกันเนาะ นะครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่มาร่วมงานก็วันนี้เยอะจริงๆครับก็
ครับ
ขอบคุณมากๆนะครับที่มาเสียสละเวลาอันมีค่ามาร่วมงานกับพวกเรานะครับแล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากนะครับที่จัดงานดีๆแบบนี้ให้กับพวกเรานะครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณแทนน้องๆด้วยแต่ยังไม่หมดนะเรามาถามเกี่ยวกับคอลเลคชันนี้กันดีกว่า
อ่า ครับผม
เห็นคอลเลคชันลายตารางแบบนี้นะคะกับคอลเลคชันของ Flannel นะคะถามก่อนว่าน้องๆเนี่ยพอเห็นแวบแรกเลยของคอลเลคชันนี้จาก Uniqlo รู้สึกยังไงบ้างกับเสื้อผ้าลายตารางแบบนี้เอาน้องกัปตันก่อนบ้าง
อ่า
ผมก็เป็นอีกแฟชั่นหนึ่งที่เป็นลายสก๊อตนะครับ
ค่ะ
โดยปกติตัวผมเองก็แทบไม่เคยใส่ลายสก๊อตอยู่แล้วครับก็เป็นครั้งแรกเลยครับที่ใส่ Uniqlo ลายสก๊อตครับก็รู้สึกเท่มากๆครับผม
ครับ มั่นใจไหมมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นลายสก๊อตหรือว่าลายตารางเท่ได้ไม่ต้องซ้ำใครด้วยนะครับ
ค่ะน้องเกลกันบ้างเห็นคอลเลคชันนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกชอบค่ะเหมือนเดรสตัวที่ใส่อยู่นี่คือถูกใจมาก เพราะว่าปกติเนี่ยลายสก๊อตเนี่ยจะทำเป็นเสื้อเชิ้ตธรรมดาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพอมาเป็นเดรสเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันแปลกใหม่ แล้วก็มีเนี่ยมีโบเก็บเอวทำให้เราดูมีสัดส่วนก็สวยค่ะชอบถูกใจมาก
ครับ อ่านะครับ
คือใครใส่ก็สวยอันนี้ยอมรับนะคะแล้วก็เป็นยังไงของน้อง
ถูกต้องแล้วนะครับ อ้าวคุณไม่ถามผมบ้างเหรอใส่แล้วรู้สึกยังไง
ใส่แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้โหเนื้อนุ่มนวลอร่อยลิ้นมากเลย <laughs> ไม่ใช่
แต่ เราสองคนแล้วเราอยู่กับน้องเขาแล้วเราดูเป็นยักษ์ยังไงไม่รู้มาต่อกันที่ออกัสกันบ้างดีกว่า
ครับ
ใส่เห็นคอลเลคชันนี้เรารู้สึกไงบ้าง
แบบแรกที่เห็นก็รู้สึก จริงรู้สึกชอบลายสก๊อตอยู่แล้วครับที่เป็นขาวดำเป็นสีที่เราชอบอยู่แล้วด้วยครับแล้วก็ลายสก๊อตนี่เป็น
ค่ะ
จริงๆปกติไม่ค่อยได้ใส่ลายสก๊อตครับแต่ชอบอยู่แล้วแล้ว
ครับ
ค่ะ
พอได้มีโอกาสใส่ก็ ครับก็รู้สึก ดีครับแล้วก็ถูกใจมาก
คือเหมือนพอเจอคอลเลคชันนี้ของ Uniqlo คือใส่ดีกว่าใช่ไหมปกติอาจจะแบบเออไม่ใส่แบบอาจจะชอบเสื้อยืดธรรมดาพอเห็นคอลเลคชันนี้ได้ลองใส่
ครับ
คือบางท่านเนี่ยบอกว่าไม่ชอบเสื้อผ้าที่มีสีสันเป็นเสื้อผ้าแบบสีพื้นๆเบๆขาวดำอะไรเงี้ยก็มีนะครับสามารถสวมใส่ได้ทุกเทศกาลทุกงานนะครับ
แล้วประทับใจ ค่ะ ค่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่ามาถึงงานเราแบบนี้แล้วถ้าพูดถึง Uniqlo จะนึกถึงอะไรถามน้องเกลก่อนดีกว่า
อ่า
Uniqlo นี่คือที่นึกถึงนี่คือใส่ได้หมดทุกเพศทุกวัยค่ะเพราะว่ามีหลากหลายแนวมากไม่ว่าจะเป็น
ครับ ฮะ ครับผม อ่า